สวัสดีครับ ผมบอมบี้ เอ เค เอ บีโกนะแล้วตอนนี้อยู่กันในเกม Soul War อีกแล้วนะ แล้วก็วันนี้พี่จะสอนวิธีการเอา Shikai นะ ขั้นตอนแรกเลยก็คือเราต้องเป็น Soul Reaper นะ ไม่ใช่แบบว่าเป็นนักเรียนนะ ต้องเป็น Soul Reaper แล้วอย่างที่สองนะ เราต้องมี rank ถึง rank สิบนะ จากนั้นก็การที่เราจะได้ Shikai เนี่ย เราต้องชักดาบมาก่อนนะ แล้วก็ปล่อยให้ Hollow หรือคนอื่นตีเรานะ ถึงเลือดระดับหนึ่งเดี๋ยวมันก็จะ ได้ มันจะแปลงร่าง อืม ทีนี้ก็รอ ขั้นตอนนี้เราก็แค่รอ เออ นี่ไง มาแล้ว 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 นี่ไง อ๋อ โอ้ มาแล้ว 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 Shikai ของพี่ เป็นอะไรกัน เฮ้ย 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 เก็บภาพไว้ก่อน เก็บภาพความทรงจำ ปึ๊บ โอ้ เอ้ย ของ ของหัวแดงนะเพื่อนพระเอกเชื่อแล้วละ อุ้ย อุ้ย เย็ด โคตรเท่ เดี๋ยวดู skill แรกหน่อยนะ อุ้ย อืม skill สอง คำราม อืม อ๋อ warp ตี อือ อือ นี่แหละ ก่อนอ่านถ้าถ้าเป็นบางใครอาจจะแบบเวอร์กว่านี้นะ แต่นี่ก็เป็นแค่ขั้น Shikai ก็ โอเค โอเคสำหรับวันนี้ผมบีโก้เอเคบอมบีต้องขอตัวลาไปก่อน ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์ subscribe ด้วยนะ แล้วเราก็มี Discord เป็นของตัวเอง สามารถมาจอยได้ ลิงก์อยู่ใต้ description นะ ส่วนนี้ไปแล้วครับ บ๊ายบาย จุ๊บๆ